มาแขกใช่ไหม ดูสิทุกคนเต็มนะ นี่ตรงนี้ก็มีไปดูนะ
เต็มเลยค่ะ เต็มหน้าบ้านเลยค่ะ
เต็มเต็ม มาเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นค่ะ
นู่นด้านนู้นค่ะลูก ไปแล้วไปแล้ว
เออทางนี้ก็มีอยู่นะคะ
ดอกไม้ร่วงเต็มบ้านเลยค่ะ
ชอบมาก
เก็บเอาไปเล่นนู่นตรงนู้นค่ะ เต็มเลยค่ะ ทำเป็นกองกองไว้ค่ะลูกทำเป็นกองกองไว้ลูก
แล้วน้องขอเอาไป แป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องขอเอาไปวาง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวทำได้
ฮานี่ขา
อืมมาเป็นปื้มค่ะ
มานี่ ดอกไม้กันเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้ก็มีนะทุกคน
พี่ฮานี่เอามาอยู่ข้างนอกค่ะ
ทุกคน
เร็วเร็วเร็ว อ่ะตุนช่วยเก็บเต็มบ้านเลยค่ะ
เต็มบ้านเลย เอ้ย
อ่ะน้องพี่ยองช่วยกันเก็บเก็บดอกไม้เนี่ยเอา อันนี้เอาไปเล่นเต็มบ้านเลยลูก นี่มันร่วงเต็มหน้าบ้านเลยดอกกระดังงาเห็นไหม สวยๆเลยยองดูข้างบนค่ะ นู่นข้างบนเต็มหน้าบ้านเลยลูก
ที่จะเอาไปวาง
อันนี้ยังไม่บานมันจะเป็นสีเขียวๆนี่ค่ะ
นานจังแล้ว จะเอามาทำไมอ่ะ เอาเหรอ แล้วไปเทคืน
โอ้ยเต็มเลยค่ะมันยังไม่บาน
ไม่ เทคืนไม่ได้
เก็บเอาเก็บดอกไม้ไปเล่น
บัว
สวยไหมคะฮันนี้
ดูสิ
ไหนคะ
ข้างในนี้เต็มเลยเป๊บเดียวได้เยอะแล้ว
อืมป่ะ
สวยมาก
สวยมากเหรอคะ นู่นหนูด้านนู้นก็มีลูกอันนี้มันเพิ่งร่วงใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่มันติดมาแบบนี้
อ่ะค่ะ
ถ้ามันติดมาแบบนี้เราก็ดึงแบบนี้ออก สวยมากเลยอะข้างในอะเพราะมันมีสีชมพูอยู่อะทุกคน
อือฮึ นะคะ สวยมากเลยเหรอคะ อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บใส่ถุงเอาไปเล่นแล้ว อ่ะตุนช่วยแล้วเห็นไหม โอ้ยได้เยอะเลยค่ะอืม
อื
เอามาใส่แล้ว
ม เต็มเลย
พี่ฮานี่อ่ะนี่แม่ช่วย
ไปที
อ่ะหนูอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนตามมาเลยนะคะทางนั้นมีเต็ม
อ่ะอีกดอก โอเค
นี่ค่ะ
อ่ะไปเอาไปเทแล้ว
เราจะพาไปดูค่ะ กินข้าว
โอ้พี่ฮานี่เก็บได้เยอะเลยค่ะ
เท อุ้ย เยอะเลย ตรงนี้มีอยู่นะ